เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งจะสามารถซ่อมแซมร่างกายให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้นได้ไหมคะ ที่เราจะทำได้นะคะก็คือทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น แต่กรณีเบาหวานชนิดที่หนึ่งจะแตกต่างกับเบาหวานชนิดที่สอง ที่ชนิดที่หนึ่งเนี่ยปัญหามันไม่ได้มาจากการเผาผลาญ ปัญหามันอยู่ที่เซลล์ตับอ่อนที่ไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอเพื่อนำมาใช้ในการเก็บน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ เบาหวานชนิดที่สอง ตับอ่อนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอาจจะผลิตอินซูลินเยอะเกินความจำเป็นไปด้วยซ้ำทำให้เซลล์ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะดื้ออินซูลิน หรือเข้าใจง่ายๆก็คือการเผาผลาญมันลดลงนั่นเอง ซึ่งกรณีเบาหวานชนิดที่หนึ่งอะค่ะ ตอนนี้การรักษาตับอ่อนให้กลับมาทำงานดีเหมือนเดิมเนี่ยมันยังไม่มี จะมีแค่ว่าเราปลูกถ่ายอวัยวะก็คือปลูกถ่ายตับอ่อน เปลี่ยนตับอ่อนจากผู้บริจาคคนอื่นนะคะ แบบนี้ถึงจะสามารถกลับมาเป็นปกติได้ แต่การที่เราจะดูแลให้เบาหวานชนิดที่หนึ่งปลอดภัย แล้วก็น้ำตาลไม่สูง และสามารถลดการฉีดยาอาจจะเหลือแค่ฉีดวันละครั้งก็ได้ทำตามหลักการเหมือนเบาหวานชนิดที่สองเลยค่ะ ก็คือเรื่องของการปรับสารอาหาร ลดกลุ่มพวกคาร์โบไฮเดรต งดน้ำตาลลง intermittent fasting แต่ว่าไม่ต้องทำเยอะมาก แล้วก็ออกกำลัง weight training เพื่อให้ปลายทางเนี่ยหรือว่ากล้ามเนื้อของเราเผาผลาญน้ำตาลได้ดีขึ้นทำให้น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยมันไม่สูงเยอะจนเกินไป แล้วเราสามารถลดยาฉีดลงมาได้ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยก็มักจะเป็นตั้งแต่เด็กๆ หรือว่าตอนที่อายุน้อยๆ มีบางกรณีที่เป็นตอนอายุมาก วิธีการที่เราจะรู้ว่าจะเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งหรือชนิดที่สองนะ ถ้าเอาให้ชัวร์เลยนะคะ ก็คือการตรวจเลือดดูการทำงานของตับอ่อนนั่นเอง อย่างเช่นการตรวจหา insulin level หรือว่าถ้าใครฉีดอินซูลินอยู่แล้วก็อาจจะต้องไปตรวจตัวที่ชื่อว่า C-peptide ถ้าหากว่ามันมีค่าต่ำกว่าเกณฑ์นะแสดงว่าเราอาจจะมีเบาหวานชนิดที่หนึ่งแฝงว่าเราเป็นชนิดที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะกรณีนี้อย่างที่หมอปอบอกว่าการรักษาให้หายขาดเนี่ยยังไม่มีทำได้แค่การปลูกถ่ายตับอ่อน แต่เราสามารถดูแลร่างกายแล้วก็ใช้ยาฉีดเนี่ยแค่วันละครั้งได้